สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมาพบกับเอเลยนะคะ วันนี้นะคะเอมาเล่นเกมนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นเล่นเกมเจ้าชายกับเจ้าหญิงค่ะ เป็นเกมของเด็กผู้หญิงนะคะ ก็ใน Channel A จะมีทั้งรีวิวของต่างๆ แล้วก็เล่นเกมนะคะ ก็เอเล่นของ วาย แปด นะคะ ก็มันก็จะมีเพลงบรรเลงแบบนี้นะ แต่ว่าเอรู้สึกแบบมันรำคาญมากๆเลยนะคะ อันนี้เล่นอยู่ในคอมนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาเริ่มเล่นกันดีกว่าค่ะ ก็วันนี้นะคะเอจะเล่นสามชุดด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูชุดของเจ้าชายกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเอขออนุญาตใช้เป็นสีดำนะคะ นี่ นะคะ สวยมากๆ มาดูกางเกงกันดีกว่า กางเกงก็ต้องสีดำนะคะ สวยมากๆเลย ผมเอไม่เปลี่ยนนะคะ ก็รองเท้าสีดำสวยฟรุ้งฟริ้งมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูของเด็กน้อยบ้างเลยนะคะ หรือว่าเจ้าหญิงนั่นเอง เจ้าหญิงเหรอ สีดำนะคะ ม่วงครามน้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง เอดูก่อน ว้ายน่ารักหมดเลยอะค่ะเพื่อนๆ ช่วยเอเลือกหน่อยได้ไหม แต่เอว่า เอที่มาอัดวันนี้นะคะ ก็ไม่มีสีส้มนะ ก็เอาสีฟ้า เอาสีม่วง เอาสีม่วงดีกว่า ฟุ้งฟิ้งมากกว่านะคะเพื่อนๆ ก็ทรงผมเอขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ ทรงผมนะคะ เอขออนุญาตเปลี่ยนให้น้องเขาเป็นทรงผมนี้ค่ะ นี่นะ นี่นะคะ ทรงผมนี้น่ารักเหมาะกับน้องมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเอจะใส่มงกุฎให้น้องเขาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ตุ้มหู ก็ใส่คอ ใส่คอจะเป็นสีทองดีกว่าเนาะ ว้าว น่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาดูรองเท้ากันดีกว่า รองเท้านะคะ เอขออนุญาตเป็นใช้สีเหลืองนะคะ ก็เย้ ก็เพื่อนๆคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ชุดสวยมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาชุดที่สองกันบ้างเลยค่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตปรับขนาดแป๊บหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวมาดูชุดที่สองกันบ้างดีกว่า ชุดที่สองของ A นะคะ ก็จะเป็น ชุดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ชุดที่สอง A จะว่าจะเป็นสีนี้นะ ดูทุเรศยังไงไม่รู้ ไว้ตุ๊ดมา อ่ะกางเกงนะคะ กางเกงนะคะ เอขออนุญาตใช้เป็นสี นี้ไม่สวย หวานแหววฟุ้งฟิ้ง ยิ่งไม่สวยใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็รองเท้าขออนุญาตเป็นรองเท้าแบบนี้นะ สวยหล่อเท่มากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูเจ้าหญิงน้อยกันบ้างนะคะ เจ้าหญิงน้อยนะคะ เอขออนุญาตใช้เป็นสีเขียวนะคะ ผมนะคะของน้องเขาน่าจะเป็นสีนี้มากกว่าค่ะ ก็ หัว ก็น่าจะเป็นอันนี้นะ ดอกไม้ หัวใจ แมวสีชมพูนี่สวย ก็ติดโบ เอิ่มสำหรับรองเท้านะคะ ก็จะใช้เป็นสีนี้เลย นะคะ ก็ชุดนี้ผ่านไปแล้ว แนมแนม เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เจ้าหญิงน้อยกับเจ้าชายนะคะ ก็ได้แต่งตัวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูชุดที่สามกันบ้างค่ะ ชุดสุดท้ายแล้วนะ วันชุดสุดท้ายจะเปิดเพลงให้เพื่อนๆฟังก็แล้วกันค่ะ ก็จะเป็นสี นี้นะ กางเกง สีนี้ รู้สึกไม่เหมาะกัน ไม่เหมาะกันเลยอะ นี่สีนี้เหมาะกว่านะคะเพื่อนๆ ก็เป็นรองเท้าสี มันไม่เหมาะ สีดำเหมาะสุดละ เอว่า ผมน้องก็น่าจะเป็นผมสั้น เอ้ย ผมนี้น่ารักสุดค่ะ ใส่สร้อยคอ น้ำหมูไม่ต้องใส่ แล้วก็ใส่รองเท้า อ่า เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็เป็นชุดสุดท้ายในการเล่นเกม วาย แปด ของเอเองนะคะ วาย แปด คอมค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะในเกมนี้ ถ้าใครอยากเล่นนะคะ ผู้หญิงคนไหนอยากเล่นก็ดูได้ที่ใต้คลิปว่าเป็นเกมอะไรนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เอ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะมีอะไรอย่าลืมกดติดตามกันนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ